สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเตย
ต่อยหอย
โอ้โหเห็นวันนี้เราใส่ชุดแปลกๆนะ
อ่ะ ใช่แล้วมือแทบจะไม่มีต่อยหอยเลยทีเดียวเพราะถือตุ๊กตาประจำตัวนั่นเอง
นี่แนะนำน้องปุกก้าของแตกดีกว่า
พิมพ์ก็มีน้องหมีของพิมพ์เหมือนกัน
วันนี้ น้องน้องหมีเห็นหมีเหรออ๋อไม่เห็น
น้องหมีไม่ใช่น้องหมีนี่นะคะ
อ๋อแล้วไป
ใช่ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในปาร์ตี้ชุดนอนนะคะ
ใช่แล้ว
หรืออีกอย่างหนึ่งว่า Pajamas Party นั่นเองนะคะ
ปาจามา ปาจามาแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าชุดนอนค่ะ เหมือนเพลงกล้วยหอมจำโซนเคยฟังปะ
อ๋อ
Banana in พจะพอเธออาย
อ้าวโถอ๋อกล้วยหอมจอมซนที่ บี หนึ่งกับ บี สองชนหัวกันเป้งแล้วคิดเหมือนกัน
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วเรามาเป็นพิมพ์หนึ่งกับแท็กสองดีกว่า
แล้วเล่าทำไม อ่าได้ได้ได้พิมพ์หนึ่งกับแท็กสองอ่ะแล้วเราคิดเราต้องหัวชนกันไหม
โอเคได้ ใช่ ได้ได้มา เรามาเริ่มเข้า
<laughs> เอา
gadget ของเรากันดีกว่านะคะ
ใช่แล้วอะเริ่ม gadget อะไรดีล่ะ
เริ่มที่ของใครดีล่ะ
สำหรับ พวกนอนของแท็กดีกว่าแท็กมีโทรศัพท์มานำเสนอเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้
อ่าได้
Facebook นะแบบว่าใครๆก็ใช้อ่ะใครไม่มีถือว่าเชยได้เลยเนาะแต่ว่าล้าสมัยอ่ะไม่ได้นะน่ะเขาก็บอกว่า
อ่าฮะ ถูกต้อง จริงเหรอ
ฮะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
<laughs> อ่าเขาบอกว่าปกติ Facebook อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าอาจจะอยากจะเล่นในในแบบว่า สมาร์ทโฟนเขาถือว่าในสมาร์ทโฟนก็ต้องแบบว่าไปเลือกกดโหลดกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
อืม
Facebook เขาออก Facebook Phone แล้วนี่
ก็คือเป็นโทรศัพท์ของ Facebook เลยเหรอ
ใช่แล้วแบบว่าใครเห็นนะรู้เลยว่าเป็นโทรศัพท์ของ
โอ้โห
Facebook เพราะว่าสีเขาเด่นสง่ามากก็เป็น Facebook นะ
คือสีน้ำเงินมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วโดยการที่แบบว่าสีน้ำเงินเหมือนหน้าหน้าเพจของ Facebook เลยที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างนั้นเมื่อสมมติว่าเมื่อ
อ่าฮะ
Facebook Phone ออกมามันก็ต้องไม่ธรรมดาถูกปะ
อ่า
Facebook Phone นะคะมีอะไรให้ไม่ธรรมดาบ้างดูก่อนเลยว่าอย่างแรกแน่นอนปุ่มไลค์เป็นปุ่มเลยนะคะ
เป็นปุ่มเลยคือสมมติไม่ไม่ต้องคลิกก็คือกดได้เลยไลค์เลยใช่ป่ะอ่าอะไรอย่างงี้จะรู้ได้ไงว่าจะไลค์อันไหน
ใช่ ใช่ใช่ อ้าวก็เปิดหน้าเพจไหนอยู่ก็ไลค์อันนั้นแหละ
อ๋อ อ่าอ่าโอเค
อืมใช่กด ยังไม่พอ Instagram มาแรง Facebook จัดไปค่ะมีปุ่ม Instagram อีก
คือกดปุ๊บถ่ายรูปอัพลง Instagram เลย
แน่นอนใช่ไหมเขาบอกว่า
เจ๋งมาก
แถมคนที่ชอบแชทข้อความอะไรอย่างเงี้ยมีปุ่ม message ให้ตั้งหากค่ะพอกด message ปั๊บเลือกเลยข้อความคนไหนขึ้นมาน่ะ
โอ้โหเรียกว่าแทบจะเป็นง่อยกันเลยทีเดียวไม่ต้องขยับมือเลยทีเดียว
เป็นไง
<laughs> กดทีเดียวได้หมดเลย
ขยับนิ้วแล้วไงโอ้
อ่า
แล้วก็บอกว่าแถมยังมีกล้องเวลาอินสตาแกรมต้องลงกล้องใช่ปะกล้องยังมีแฟลชให้ด้วยสำหรับคนหน้าดำๆอ่ะ
อืม ดำดำดูดูดูจากกล้องก็น่าจะรู้ว่าใครขาวกว่าใครนะคะ
ใช่ปะสำหรับคนหน้าดำๆอ่ะ ใช่แล้วก็ยังไม่พอแถมคนชอบฟังเพลงใช่ปะแบบอารมณ์ไลฟ์เลยเพลงหมดแล้วถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเบื่ออยากฟังเพลงมีปุ่มฟังเพลงออนไลน์อีกโอ้โห
อืม อืม อ๋อ คือสามารถฟังจาก YouTube ฟังจากอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ปะ
ไม่ธรรมดาจริงๆใช่แล้วแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะเหมือนว่าเขาออก demo ใหม่เฉย
อ๋อออกเป็นแบบว่าแนวคิดมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้า Facebook จะมีของมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
สุดยอด
โทรศัพท์มันค่อนข้างแบบยาวเลยนะแบบทรงยาวๆคล้ายๆกับเห็นเขาบอกว่าคล้ายๆกับ เอช ที ซี เลย
อ๋อ
เอช ที ซี เอยของ เอช ที ซี ตัวใหม่ซึ่งตัวนี้เขาก็ยังไม่เผยราคามาเขาแบบว่าเผยรูปทรงมาว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะมีปุ่มกดไลค์มีปุ่มอินสตาแกรมเปิดตัวก่อนเลยก่อนที่คนอื่นจะขโมยไปใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่
<laughs> ใช่เลยสิ
<laughs> กำลังมองหน้าหมีอยู่
พิมพ์คิดว่าเป็นยังไงฮะ
พิมคิดว่ามันมองหน้าหมี
มองหน้าหมี
พิมคิดว่ามันไม่หอยค่ะ
แต่ก็ว่ามันไม่หอยค่ะแต่คิดว่ามันเจ๋งนะสำหรับคนที่ชอบเล่น Facebook เพราะว่าเขาตอบสนองหลายๆอย่างทั้ง
อืม
Instagram เอยทั้งการฟังเพลง
ใช่
หลายๆอย่างเนาะงั้นเราสองคนสรุปว่าไม่หอยค่ะโอ้โหน้องหมีเหมือนไส้
ไม่หอยค่ะ อ่า น่ารัก แล้วก็มาต่อกันที่ของพิมพ์ดีกว่านะคะ
น่ารัก
วันนี้ของพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นสำหรับสมมติว่าเรานอนอยู่ใช่ป่ะ พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยจะเอาไปปั่นจักรยานเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีปกติเนี่ยเราจะปั่นจักรยานเราก็จะปั่นแล้วก็จะออกกำลังกายที่แค่ขาใช่ไหม วันนี้พี่มีจักรยานที่
ใช่ ไม่ก็ออกมือด้วยไงใส่ไปอย่างเงี้ย
เป็นอะไรมาก <laughs> เมาปะเนี่ยเราเมอปะเนี่ย
<laughs> ก็ใส่หัวไปด้วยใส่ใส่ใส่อย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นจักรยานที่สามารถปั่นด้วยขาไปด้วยแล้วก็ปั่นด้วยมือไปด้วย
ไม่ละเมอ ปั่นมืออ้าวแล้วมันจะบังคับยังไงอ่ะ
ถูกต้อง อ่า มันก็จะเป็นลักษณะทรงของมันนะคะ จักรยานตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Lesibo อ่า ก็คือเป็น
possible
Hand Test Velo เป็นของประเทศสวิตนั่นเองนะคะ
อืม
ใช่ แล้วคือมันจะเป็นจักรยานที่ปั่นด้วยมือและเท้านั่นเองนะคะ
อืม
ก็คือมันจะสามารถออกกำลังกายได้สองแบบ อย่างเช่นเราปั่นที่เท้าไปแล้วใช่ปะเราอยากปั่นด้วยมือบ้างเราก็มาจับแฮนด์ข้างบน
ค่ะ
มันจะเป็นแฮนด์สองอันข้างบนก็คือจะหมุนมันก็จะหมุนไปด้วย
อืม อ๋อปั่นแทนขาแล้วมันจะไปปั่นล้อใช่ปะ
ใช่แล้วก็คือขาก็ต้องปั่นด้วย
อ๋อ
ก็คือแบบออกกำลังกายสองแบบแบบกันแต่ว่าอยากให้มือแข็งแรงด้วยอะไรเงี้ยก็คือแต่ถ้าแบบขี้เกียจปั่นมือก็จับแฮนด์ธรรมดาได้
อื ม สำหรับคนบริหารหัวไหล่เนอะ
ถูกต้องค่ะก็ออกมาแบบว่าเพื่อเอาใจคนที่แบบว่าอยากออกกำลังกายทั้งสองส่วนโดยเฉพาะ
อืม อยากปั่นทั้งสองส่วนได้เลยใช่ปะ
ได้เลย
อ่ะแล้วคือถ้าสมมติว่ามือปั่นก็คือต้องบังคับไปด้วยใช่ปะ
ใช่ก็คือต้องบังคับด้วยแต่ว่ามันจะมันก็จะบังคับไม่ยาก
อืม อืม
ใช่แล้วแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะออกมาสองสองรุ่นด้วยกัน ก็คือจะที่มีขนาดเล็กหน่อยแล้วก็ขนาดใหญ่หน่อย แต่คือราคาแพงมากเลยนะ
ขนาดเล็กนี่คือเล็กขนาดไหนอะ
ขนาดเล็กนี่คือ ยี่สิบหก นิ้วอะค่ะล้อ
อื
ใช่จะมียี่สิบหก
ม
นิ้วกับ ยี่สิบเก้า นิ้ว
อืม
ยี่สิบหก นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อย เหรียญ
สองพันหกร้อยเท่าไหร่วะ
แค่นี้นึกก็แพงแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ขอเล่าก่อนนะ
แพงมาก
ขอฝันขอฝันดี
แล้วก็อีก ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เหรียญ อยู่ที่ราคา เก้าหมื่นสองพัน บาท แพงมาก จักรยานคันนึงเกือบแสนอะแต่คือแบบว่ามาจากสวิตไง
สุดๆอะ
เป็นชื่อดังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เรายังไงอะ
จักรยานอะไรอย่างเงี้ย
รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวมีคนออก
แบบ เดี๋ยวมีคน ก๊อปแน่ๆไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวมีคนออกมาพอออกมาเยอะๆราคาก็ถูกลง
ก็จะเหลือประมาณสองพันบาท
เอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่าอันนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่าได้ว่าเป็นแบบเป็นแนวคิดออกมาก็คือมีออกมาแล้วแหละแต่ว่าใครที่แบบอยากออกกำลังกายทั้งสองแบบอย่างเงี้ยหรือว่ารวยๆหน่อยว่าเงินเหลือใช้อะไรเงี้ยก็ไปซื้อใช้กันได้แล้วกันนะคะแต่ว่าสำหรับพิมพ์ถ้าพิมพ์อยากออกกำลังกายมือพิมพ์ว่าไปออกกำลังกายอย่างอื่นดีกว่า
ปุกก้าอยากได้ไหมลูกไม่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 
อ่านั่นแหละแต่คิดว่ามันหอยหรือไม่หอย
แต่คิดว่าไอเดียเขามันไม่หอยนะแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนวัสดุที่ทำนิดนึงให้มันถูกลงหรือว่าปรับอะไรให้มัน
ใช่ใช่ก็คือเหมือนแบบเขาแบบเป็นเจ้าแรกด้วยมั้งก็เลยแพง
เนาะ แต่ที่เลยคิดว่ามันหอยก่อนเพราะว่ามันราคาด้วยหลายๆอย่าง
อืม อ่าแต่พิมพ์คิดว่ามันไม่หอยเพราะว่าไอเดียของเขาเนี่ยมันแบบว่าตั้งใจให้คนออกกำลังกายพิมพ์ว่าไอเดียมันดีแต่ว่าราคามันก็แพงใช่แต่คือถ้ามองในด้านของไอเดียอะไรเงี้ยพิมพ์ว่ามันไม่แพงอะพิมพ์ว่ามันไม่หอย
อืม อืม ถ้ามองด้านของไอเดียถ้าเป็นโหเกือบแสนเลยนะหอยอยู่ดี
อ่าอ่าก็ตามใจละกัน
แต่ว่ามันหอยพิมพ์
พิมพ์ว่ามันไม่หอย
พิมพ์ไม่ไหวนะไม่ต้องมานอนข้างกันเลย
ไปเลย
เออ
อ่า
งานสรุปว่าแกดเจิตตัวนี้นะคะแต่ว่าหอยแต่พิมพ์ว่า
พิมพ์ว่าไม่หอยค่ะ
โอเค
อ่ะต่อ
ก็อยากให้ผู้ชมลองโหวตกันมาเยอะๆเนาะอืมการแกดเจิตของตั๊กต่อไปดีกว่า
<laughs> ใช่ ได้
ของตั๊กนะคะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงอีกแล้วเขาเรียกว่า iLuv ไอ เอส พี สองสี่ห้า
อ่ามันเป็นยังไงเอ่ย
อ่าเขาบอกว่าปกติลำโพงนะคะมันเป็นมันคือลำโพงหรือลำโพงเขาบอกปกติลำโพงเวลาเราจะเสียบกับ iPad
อืม
หรือว่าแท็บเล็ตอย่างเงี้ยค่ะจะต้องแบบว่าเสียบให้ตรงกับรูอะรูตรงตรง iPad เวลาที่ชาร์จอะมันต้องเสียบให้ตรงใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นบลูทูธคุณจะวางนั่งวางนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้แล้วแต่คุณเลยมันจะไม่บังอะไรของคุณเลยมันจะไว้สำหรับแท่นตั้งโดยเฉพาะแถมยังมีลำโพงทั้งสองข้างไม่ว่าคุณจะบะจะวางตั้งวางนอนก็จะแบบไม่บังเสียงแน่นอน
หมายถึงวางอะไรตั้งหรือนอน
iPad ค่ะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
มันจะเป็นที่เสียบอะค่ะเออแล้วก็วางตั้งวางนอนแล้วก็ลำโพงออกทั้งสองข้าง
อ๋อ
แถมว่าถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่ามีอุปกรณ์ที่เป็นมินิ ยู เอส บี คุณก็สามารถเอาลำโพงตัวนี้ไปเสียบได้เหมือนกัน
อ๋อ
อืมหรือว่าถ้าคุณอยากจะชาร์จถ้าคุณอยากจะชาร์จคุณใส่
อ๋ออ๋อเขานึกออกแล้ว
iPad อยู่แล้วเอามินิ ยู เอส บี ตัวเนี้ยไปเสียบกับคอมอย่างเงี้ยมันก็จะชาร์จ iPad ของคุณไปด้วย
อ๋อ
โอ้ยซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดีมาก
ใช่ใช่อ่า
เนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเขายังไม่บอกราคามาเลยว่ามันราคาเท่าไหร่แต่ไอเดียของ
แต่นี่ชอบเอาแต่น้อยแนวคิดมา
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่าล้ำล้ำไม่ว่าอะไรอ่า
ก็เวลาเขาออกมาเขาออกแนวคิดมาใช่ไหมเขาก็ยังไม่ประเมินราคาไงทำไปก่อนราคาค่อยคิด
อืม
<laughs> ต่อยหน้าผีโหดหลาย
อ่า
โอเคงั้นพิมพ์คิดว่าแกดเจิตของตัวนี้มากเลยค่ะ
พี่ว่ามันโอเคนะคะพี่ว่ามันไม่หอยค่ะ
แต่ก็ว่ามันไม่หอยเหมือนกันแต่คิดว่าการที่เขาทำลำโพงออกมาสองด้านมันทำให้ มันทำให้ได้ยินอะไม่ว่าเราจะวางตั้งวางนอนมันก็จะแบบว่าไม่บังเสียงเนาะ
อืมด้านเดียวก็ได้ยินนะ
หูบอดปะเนี่ย
<laughs> ก็จริงๆอ่ะ
แกจะต่อไปได้ไหมง่วงนอนแล้วเนี่ย
อ่าโอเคค่ะงั้นเราสองคนสรุปว่ามันไม่หอยค่ะพิมพ์ก็เริ่มง่วงนอนแล้วจริงๆนะเนี่ยเริ่มแต่งชุดนอนเลยเรียบร้อยเลยอ่าเรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวของพิมพ์ดีกว่าแล้วก่อนที่จะไปนอนนะคะ
ไม่หอยค่ะ ต่อค่ะต่อ <laughs>
Gadget ตัวนี้ของพิมพ์นะคะก็จะเป็นกล้องนั่นเอง
กล้อง
กล้องแต่ว่ากล้องอันเนี้ยแค่แบบทำแบบเนี้ยปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปแล้วอะ
ถ่ายรูปเวลานอนเลย เฮ้ย
อ้า เจ๋งปะล่ะ
อ่ะถ้าสมมติเราก็พริบตาเฉยๆอะ
ก็อย่าพึ่งดิก็คือแบบอย่าพึ่งกระพริบแบบเลี่ยราดได้ปะ
ป้าสมมติแบบว่าเวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ปะมันจะไม่กระพริบตาเหรอ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าต้องเอาเลนส์ใช่ป่ะคะมาจ่อที่ตาก่อนแล้วพอกระพริบปุ๊บมันจะถ่ายแล้วคือลักษณะมันเป็นแค่เลนส์ธรรมดา
อ๋อ อ๋อแค่ไปจ้องแค่ไปจ้องเลน
เป็นแค่เลนส์กลมๆอะค่ะชื่อว่าไอริสนะคะก็คือเป็นเลนส์เฉยๆเพราะทีนี้พอแบบเราซูมอย่างนี้ใช่ป่ะคะแล้วพอเรากระพริบตาทีหนึ่งเงี้ยก็ถ่ายแล้วและที่สำคัญคือเวลาเราซูมเข้าซูมออกเวลาแบบถืออย่างนี้ใช่ป่ะเราจะซูมก็แค่หรี่ตาอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะแบบว่าซูม
ค่ะ อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรจะซูมออกอะก็แค่แบบ
อ่า
ไอเนี่ย ทำตาโตๆอะ
เหมือนแบบว่าโฟกัสที่ตา
ทำตาโตๆอย่างเงี้ยมันก็จะขยายให้
อืม ห
แต่ถ้าหลีตาลงมันก็จะเล็กลง
ู
ถ้าแบบว่าเบิ่งตาขึ้นอย่างเงี้ยทำตาโตๆอย่างเงี้ยทำดิตาโตๆอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะขยายใหญ่ขึ้น
ถ้าสมมติอยากขยายใหญ่อีกก็โตอีกโตอีก
อ่า โตมากใช่ แล้วก็ไอ้เจ้าติดกล้องตัวนี้นะคะก็คือจะสามารถถ่ายโอนไฟล์เนี่ยผ่าน
<laughs> ทะลุออกมาเบ้าตาเลย
Wi-Fi ได้ผ่าน เอส ดี card ได้
แล้วทำไงอะ ไปเลยไปเลยอย่างงี้ป่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นระบบของมันนั่นแหละ
อ๋อนึกว่าแค่หยิบตาอย่างงี้แล้วก็ไปฝั่งนี้
อันนั้นก็เยอะไปแบบว่า ถ้าแบบมองปุ๊บหลับหลับตาแล้วก็เลื่อนไปอย่างงี้ป่ะ
อ้าวก็เห็นมัน เอ อ พออย่างเงี้ยแล้วก็เลื่อนไปไปแล้วหา Wi-Fi
ตื่นดีกว่าพี่ว่าตื่นดีกว่าแล้วไอ้เจ้ากล้องตัวนี้นะคะก็จะมีระบบการจำหน้าแบบว่าเฮ้ยเราเคยถ่ายคนนี้นะโฟกัสคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้แบบว่าคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จำสถานที่ต่างๆได้
อ๋อเวลาพี่โดมมากินข้าวอะแต่ก็จะถ่ายพี่โดมไว้
เลอะเทอะว่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะตาคิดว่ามันหอยหรือไม่หอย
แต่คิดว่ามันไม่หอยนะไอเดียเขาดีนะแต่แต่กลัวแบบว่ามันผิดพลาดไงบางทีเราตั้งเลนส์ผิดที่อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าเรามากับกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ่ายรูปเอาไว้อย่างเงี้ย
ก็คือมัน คือคือปกติเวลามันจะถ่ายมันต้องเอาเข้าไปใต้ใกล้ๆตาแล้วกระพริบมันไม่ได้แบบวางอยู่ตรงนู้นแล้วแบบกระพริบมันถ่ายมันผีแล้วบ้า
อ๋อ อ๋อนึกว่ามันเป็นเซ็นเซอร์
ไม่ใช่คือกระพริบตาต้องอยู่ใกล้ๆในระยะใกล้ๆตานิดนึง
อ๋อแบบว่าเหมือนเอากล้องมาส่องอย่างนี้แล้วก็กระพริบ
ถูกต้องอืม
อ๋อแล้วสมมุติว่าแมลงเข้าตาถ่ายเลย
อ่ะ <laughs> มันก็ไม่เปลืองมันเป็นดิจิตอล
<laughs> ส่องส่องอยู่เฮ้ยแมลงเข้าตาปุ๊บเอาตายแล้ว
<laughs> พอ
อย่างเงี้ย
ติงตองอ่ะ
ใช่ป่ะยังมีความผิดพลาดเยอะอ่ะ
อ่าอ่าแต่พี่ว่ามันไม่หอยอ่ะ
<laughs> แต่ก็ไม่หอยหรอกแต่ว่ามันมีความผิดพลาดเยอะไง
อ่า อันนี้เอาหาไปะเนี่ย
ก็ไม่หาเท่าไหร่นะ
อืมอ่าโอเค
ไม่ก็ก็มันเป็นถ่ายรูปแบบดิจิตอลด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อืมก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นถ่ายกล้องฟิล์มอะตาย
เปลืองตายเลยอ่างั้นเราสองคนสรุปว่ามันไม่หอยค่ะ
เออ เนาะ ไม่หอยค่ะ ถ้าซูมสำหรับคนตาตีอะ เบิ่งไงอะ
ก็คงแบบอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องแหกเลยเหรอ
ทำอย่างเงี้ยเออต้องแหกตา
เฮ้ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจดีเนาะเขาจะแบบว่าโฟกัสจากคนตาแล้วคนไม่มีตาแบบเล็กๆเงี้ย
ถูกต้อง
จะแหกตาไงวะ
ใช้กล้องธรรมดา ใช้กล้องธรรมดาดีกว่า
งั้นวันนี้เราก็เนาะวันนี้เราก็เป็นเทปปาร์ตี้ทน
อ่า เห็นที่นอนแบบเห็นที่นอนอยู่ข้างหลังก็อยากจะไปนอนแล้วจริงๆอ่างั้นเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ
โอเคงั้นพิมพ์เราคุณผู้ชมแล้วกันเอาไม่ใช่
คือตอนนี้ง่วงมาก
ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนสิบห้านาที
ถูกต้องเที่ยงใช่ ยี่สิบสี่ hour เลยทีเดียว แล้วตื่นมาอัดรายการเพื่อคุณผู้ชมเลยทีเดียว เราต้องขอตัวไปนอนก่อน
นะคะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมงั้น
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เอาแล้วเหรอ
<laughs> หาวจริง
โอเคค่ะ
ค่ะถ้างั้นเราขอตัวกันไปนอนก่อนแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ดูเทปนี้ในตอนกลางในตอนเช้าก็สวัสดีตอนเช้า แต่ถ้าใครดูตอนกลางคืนก็ราตรีสวัสดิ์แล้วกันนะคะ
ขอขอขอประเทศอื่นได้ไหม
อ่าอ่า ต้องพูดว่าอะไรอ่ะ ลืมอ่ะ
<laughs> แบบลาลาอันยองอาเซโย
ลาก็อันยองมาสวัสดีอ่ะ
อันยองสวัสดีมีที่ไหนล่ะ
ก็อันยองอันยองอาเซโยสวัสดีตอนเช้าไงสวัสดีไง
เอาโอเคงั้นปล่อยมันไปหาแตกแป้งเอง
โอเคค่ะ งั้นเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย